ครับสวัสดีครับวันนี้ก็ มาส่งเทรลเลอร์นะครับ ลูกค้าจะเอา DC 93 ขึ้นทดสอบดูนะครับว่าจะขึ้นได้หรือไม่อย่างไรนะครับ มาถาบอกกันล้อมันนะท่านถาเบื้องล้อมัน ต้องอยู่ในลักษณะนี้นะครับลักษณะค้ำนะครับ ออกซ้ายจักหน่อย อันนี้เป็น DC 93 ครับ ลองขึ้นดูครับ เหลือเยอะเลย <laughs> เพราะว่าขึ้นฝั่งนี้เบียดขวานิดนึงครับ ฮะ
ได้อีกไหมครับ
ไปอีกครับไปอีก
เดี๋ยวมัน
ตัวใหญ่ให้ตัวนี้ พอพอพอ พอพอ ล้างเลยครับล้างเลย เบาๆเบาๆ
ครั้งแรกครั้งแรก
ล้างอีกครับ ลองเอาไทยขึ้นเบิ้งครับ
มาไทย
เอาไทยขึ้นเบิ้ง
ขาเรา ครั้งแรกนี่ผมขึ้น
เอาวะครับ
ครับ
แต่ว่าเบียดขวาไปนิดนึง เพราะว่าไส้เหลือเยอะ
ครับ มานาโหเลยมานา
ครับ
โอเค
อันนี้ DC 93 นะครับ DC 93
งามครับงามงาม
เดี๋ยวยกขึ้นเบิ้งนะยกขึ้นไหมนะเหลือหลายปันไหน โอ้สบายสบายครับขึ้นครั้งแรกครับ
ครั้งแรก เยี่ยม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 
โอเคครับ
ครับผม มาเร็วครับ เหลือหลายเหลือหลายอยู่
มาที่นี่เอาลงมาเนี่ย เบื้องซ้ายเบื้องขวาแสดงว่าคือเบียดขวาหลายกว่าเนาะ
ครับผมขึ้นครั้งแรกผมเอาสปริงมาทำ
อ๋อ
ครับสปริงยังนี่ผมว่าดี
ครับ ครั้งแรกครั้งแรก ตรงมาเลยตรงมาเลย เอาอันนี้คมลงเวลาขึ้นเวลามันลงเนี่ยตัวเนี้ยตัวชุดเกี่ยวนะเพื่อบ่ให้มันกระดกแห้งครับ เออแม่นนั่นล่ะเรารู้จักอยู่ <laughs> โอเคแล้วโอเคแล้วโอเคแล้วยกมาถือแล้ว
เยี่ยมเยี่ยมพอดี
โอเค
ก็รถนี่ลากมาเลยบ่ครับ
แม่นครับ เอากระบะนี่ละลากมา <laughs>
เที่ยวสวรรค์นี่ งานกฐินเงียนไว้เลย หัดเป็นครั้งแรก พลาดไปละ
ตรงกลางมันบ่มี มันอยู่ที่ซื่อนี่มันเลยดังแน่หม่องเวลายางเหล็กมันซื่อนี่ ครับ
มาหอดบ้านหอดเงี้ยนละบาด
โอเคครับโอเคครับผมเอาไปฝากไว้ส่ำนี้ครับเป็นไงเนาะครับ
งามงามครับมาแล้วสุดยอด
สุดยอดบ่เสียดายอยู่ดอกเนาะ
ไอ้
ครับผมครับผม
แค่มา หัดเป็นครั้งแรก
โอเคครับ ก็ฝากไว้ส่ำนี้ครับผมครับสวัสดีครับ